สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้คิมหันต์แทรกเตอร์พามาทำความรู้จักกับ Mahindra Oja 40 แรงม้าคันนี้ครับ นี่ตัวนี้เป็นตัว prototype ตัวทดสอบครับ ยังไม่ใช่ตัว product ตัวเอาจริงครับ ตัว product ตอนนี้ เข้ามาในไทยแล้วครับ ตัว product ตัวเอาจริงตัวจะวางขายเนี่ยมาในไทยแล้วครับ เอ้นี่ตัวนี้ตัวทดสอบครับ ตัว prototype คิมหันตกแต่งใส่ท่อซิ่งเข้าไปให้ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้มาพร้อมชุดใบมีดด้านหน้าครับ อย่างเดียวครับผานหลังนี่ไปยืมของ Green System มา ส่วนโรตารี่ก็จอดวางอยู่นู่นครับนู่นอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ก็เหมือนกันกับงานในไทยไงงานในบ้านเราครับ เดี๋ยวพามาทำความรู้จักกับ Mahindra 40 แรงม้าคันนี้กันสักหน่อยครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์ Oja ครับที่เปิดตัวล่าสุดในไทยแล้วก็เปิดตัวล่าสุดทั่วโลกนะครับ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาเขาก็ไม่ขี้เหร่นะ ดู นะครับ รูปร่างหน้าตานี่ไม่ขี้เหร่เลย นี่ดูรอบๆตัวรถกันนะครับ นี่มาดูคานล่างครับ มาดูเพลาหน้าครับ เพลาหน้าเป็นเพลาตั้งนะครับโอ้โหตัวเพลานี่ก็ใหญ่มากครับดู เพลาตั้งครับ เพลาตั้งขนาดใหญ่เลยนะครับ หน้าตาเหมือนเพลาในบ้านเราครับ เพลาตั้งของเขาก็มีประกบบนประกบล่างนะครับ แน่นหนาแข็งแรงดีครับ ดูแข็งแรงดีนะครับ ดีไซน์ไฟหน้านี่ก็มีไฟ daylight ให้ด้วยนะครับ สว่างวิ้งวิ้งเลยนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ บนล่างนะครับไฟสูงไฟต่ำนี่อย่างละคู่เลยนะครับ เวลาเปิดไฟสูงนี่จะติดทั้ง4ดวงนะครับ เวลาเปิดไฟสูงติดทั้ง4ดวง เครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์3สูบของมหินทราของเขาผลิตเองนะครับเครื่องยนต์3สูบ 2,048 ซีซีนะครับ ยางหน้าที่ให้มาก็ ขนาดกำลังดีครับขนาดกำลังดี นี่มาดูไซส์ยางเขาหน่อยยางหน้า8/16ครับ ขอบ16นะครับหน้ายาง8นิ้วนะครับ ส่วนยางหลังนะครับ ส่วนยางหลังนี่เป็นขอบ24นะครับ 12.4 ขอบ24นะครับ ก็ถือว่าพอดีนะครับพอดีพอดีพอดี มาดูเพลาท้ายครับเพลาท้ายเป็น เพลาตรงนะครับเป็นเพลาตรง นะครับเป็นเพลาตรง แขนหลังนี่ยกได้950กิโลกรัมครับPTO เป็นแบบคลัตช์คู่ คลัตช์คู่นะครับ ใช้งานผ่านสวิตช์นะครับนี่สวิตช์ PTO เขาอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่หัวเหลืองๆนี่แหละครับสวิตช์ PTO นะครับ เปิดปิดนะครับผ่านสวิตช์เลยนะครับ เวลาเหยียบคลัตช์เนี่ย PTO จะไม่หยุดหมุนนะครับ PTO จะไม่หยุดหมุน นี่เสาหลังคานี่คิมหันโหลดลงโอ้35 เซน นะครับ35 เซนเลยนะครับเสาหลังคานี่โหลดลง35 เซนเลย นะครับ ดูโครงสร้างเขาไม่กองแก๊งนะครับ ไม่กองแก๊งนะครับ ดูโครงสร้างแน่นหนาดี โอ้โหกองหาย <laughs> ลูกยาวๆอย่างนี้คุ้นหูคุ้นตามากครับ ใช้ในบ้านเราได้ครับ กองเครื่องก็คุ้นหูคุ้นตามากเลยครับใช้กับบ้านเราได้ครับ อะไรหลายชิ้นนะครับใช้กับรถในบ้านเราได้นะครับ เกียร์นี่ตัว prototype นี่จะเป็นเดินหน้า8ถอยหลัง8เหมือนจอห์นเดียร์นะครับ แต่ตัวที่นำเข้ามาขายนี่ จะเดินหน้า12ถอยหลัง12นะครับโอ้โหเกียร์มีให้เยอะแยะเลยนะครับตัวนี้มี auto draft มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ขึ้นลงหางนะครับอันนี้ auto draft นะครับอันนี้ control ใบมีดนะครับ มี มาตรฐานก็จะเป็นพวกล็อกเพลาท้ายกันฟรี diff lock พวกนี้นะครับขึ้นลงหางช้าเร็วนะครับระบบ 4 wheel นะครับ PTO มี2รอบนะครับ เกียร์ฝั่งนู้นก็จะเป็น low high นะครับแต่ตัวที่จะเอาเข้ามาขายเนี่ยตัว prototype จะมี3เกียร์เลยนะครับ ตัว prototype มี2เกียร์ครับตัว product มี3เกียร์นะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นตัวจ่ายไฟชาร์จแบตนะครับทั้ง12โวลต์แล้วก็จ่ายไฟ5แอมป์นะครับ นี่ โอ้โห ไม่ขี้เลครับไม่ขี้เลไม่ขี้เล ซีรีส์โอจาเขาออกแบบมาหล่อดีนะครับ วันนี้ก็จะมืดค่ำนิดนึงครับวันนี้ก็จะมืดค่ำนิดนึงครับให้ดูค่ำๆนี่แหละครับ เบาะนุ่มนั่งสบายซะด้วยนะครับเป็นเบาะสปริงนะครับเหมือน รุ่นที่คิมหันขายประจำนะครับพวกจอห์นเดียพวกอย่างเงี้ยครับผม เบาะนุ่มนั่งสบายเดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับเด้งดึงเด้งดึงเลยปรับระดับความนุ่มความแข็งได้ครับนี่ ดูหน้าปัดเรือนไมล์ครับเป็นดิจิตอลผสมอนาล็อกนะครับ วัดน้ำมันเป็นดิจิตอลครับวัดความร้อนก็เป็นดิจิตอลนะครับ ระบบ 4 wheel นี่เวลาเข้านี่ก็จะมีไฟขึ้นนะครับเวลาปลดก็จะมีไฟดับแน่เห็นไหม เวลาเข้า Go 4 wheel ไฟก็จะขึ้นครับดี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 เกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ที่พวงมาลัยครับเข้าใช้งานง่ายมากเลย นะครับพวกนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟต่างๆนะครับไฟหรี่ไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแต่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ daytime นะครับไฟ daytime ไฟ LED daytime running light นะครับ นี่ครับนี่ดูเดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจสักหน่อย ครับ นี่ตัวนี้ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ นะครับ ตัวนี้ 2.5 แอมป์นะครับพูดผิดเมื่อกี้พูดผิดนะครับตัวนี้จ่ายไฟ 2.5 แอมป์นะครับชาร์จแบตโทรศัพท์ได้สบายเลย นะครับ โอ้โหจ่ายไฟมาตรฐานชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลย นี่ครับ control ก็ไม่มีอะไรเยอะครับตัวนี้ 4 wheel ครับตัวนี้รอบ PTO ครับ ตัวนี้เกียร์ low เกียร์ high ครับ นี่เป็นวาล์วดึงดับครับโบราณอยู่นะครับวาล์วดึงดับอันนี้เบรกมือนะครับ อันนี้ล็อกเบรกมือเบรกมือใส่ง่ายครับเนี่ยดึงไม้เดียวก็ติดแล้วครับเนี่ยครับเวลาปลดก็เหยียบเข้าไปนะครับนี่ก็หลุดแล้วนะครับใช้งานง่ายดี ฝั่งนี้ก็จะเป็น1 2 3 4นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขึ้นลงหางนะครับอันนี้ก็จะเป็น control ใบมีดอันนี้ก็จะเป็น auto draft ตอนนี้เข้าใช้งาน PTO นี่บิดอย่างนี้เลย เวลาปลดก็ สะกิดหน่อยนึงก็หลุดแล้วนะครับเวลาเข้าใช้ก็กดแล้วก็หมุน ดีครับดีดีดีฟังก์ชันอย่างนี้ดีครับไม่ซับซ้อนด้วยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมี safety belt มาให้ด้วยครับคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับเป็นแบบ โอ้โหดีดกลับได้ด้วยนะครับโอ้โหแจ๋วเลยนะครับแจ๋วเลยแจ๋วเลย เดี๋ยวไปลองเปิดไฟเขาดูนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟผ่าหมากปั๊บ แล้วก็เปิด นี่เปิดเอาทั้งหมด4ดวงเลยเต็มเลยครับเต็มเต็มเลยนะครับนี่ไปดูข้างล่างกัน โอ้โหไฟโปรเจคเตอร์นะครับ4ดวงกันเลย รอดีรอดี แต่ตัว product เนี่ยมันจะเป็นไฟ LED นะครับ เห็นเขาว่านะตัว product จะเป็นไฟ LED ถังน้ำมันก็อยู่ข้างบนครับมาตรฐานเหมือนรถเล็กทั่วไปนะครับ คิมหันขึ้นไปลองใช้งานเนี่ยรู้สึก ไถเกียร์สี่ได้นะไถ low สี่ได้สบายเลยนะครับ เป็นแบบ กำลังนี่ก็ไม่ตกนะครับไถ low สี่เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวให้ชมคร่าวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวคิมหันไปขับให้ดูครับ การขับขี่ก็ขับง่ายมากครับนี่เดี๋ยวขับให้ดูครับ โอ้โหเปิดสวิตช์ขึ้นมานี่ดูดีมากเลยครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องนี่เกียร์ต้องว่างนะครับถ้าเกียร์ไม่ว่างนี่ไฟมันจะไม่โชว์ครับ อันนี้ใส่เกียร์ถอยเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวคิมหันจะใส่เกียร์ high นะครับใส่เกียร์ high ตัวที่เป็น product นี่มันจะมีเกียร์อีกตัวหนึ่งไม่รู้เกียร์อะไรเดี๋ยวคิมหันไปหามาให้ดูนะครับใส่เกียร์ high นะครับแล้วก็จะใส่เกียร์ หนึ่ง ลืมบอกไปครับไล่เกียร์ได้ปกติครับเหมือนรถยนต์เลยนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้า ขับง่ายมากครับ ปล่อยคลัตช์เบาๆครับปล่อยคลัตช์เบาๆ ถ้าปล่อยคลัตช์สุดมันจะเป็นยังไงครับก็เป็นอย่างนี้ครับ รถมันก็จะ เป็นอย่างนี้ไม่ดับ แต่คันเร่งเนี่ยก็ติด เนี่ยนะครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์ครับ ดูเวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับ เกียร์2เกียร์3โอ้โห เกียร์4นี่ง่ายมากเลย ตอนนี้คิมหันก็ได้ขึ้นมาทดลองขับ Mahindra Oja 40 แรงม้าคันนี้ดูนะครับ นี่ลองดันเกียร์ low 3ครับ ก็ไปได้พอดีครับพอดีพอดี ไม่ช้าไปไม่ไวเกินครับ แต่สำหรับคิมหันนี่ถือว่าช้าอยู่นะครับช้าอยู่ นี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเกียร์4ครับเดี๋ยวจะลองดันเป็นเกียร์4ดู เดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์ครับนี่เปลี่ยนเป็นเกียร์สี่โดดโด่งเลยครับ ไวครับไวไว สำหรับเกียร์ low สี่นะครับนี่ดันหนักๆก็สู้ได้ครับ ด้วยพละกำลัง 40 แรงม้า เครื่องยนต์ 3 สูบ 2,000 กว่าซีซี แล้วก็ให้แรงบิดมาที่ 133 นิวตันเมตร โอ้โห ถือว่าให้มาเยอะดีครับ feeling การขับขี่ Mahindra Oja 40 แรงม้าคันนี้ บอกได้เลยครับว่าไม่ต่างกับรถในบ้านเราครับ มันเป็นรถแบบ lightweight ครับ มันเป็นรถเบารถงานนาครับ น้ำหนักการ ขับเนี่ยมันก็เหมือนกันกับรถพิกัดเท่ากันนะครับ พิกัดแรงม้าเท่ากันนี่เหมือนกันเลยครับ ประมาณรถ 40 รถ 45 ที่เป็น รถงานนานั่นแหละครับ ก็อารมณ์ประมาณนั้นครับ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งของเขาก็คือเบาะของเขานุ่มมากครับ มันเหมือนเบาะจอห์นเดียร์ที่เป็นรุ่นพี่ใหญ่ๆของเขานะครับผมเบาะสปริงเด้งดึงเด้งดึงเนี่ยนั่งสบายดีนะครับ และการออกแบบการวางเท้าวางมือวาง จุดจับ control ต่างๆนี่มันแบบ มันพอดีครับ มันพอดีมันขับแล้วมันดูไม่เมื่อยดีครับผมมันดูไม่ค่อยเมื่อยนะครับ มันดูขับสบายดีนะครับ นี่ feeling การขับขี่ก็อย่างที่ว่าครับก็เหมือนกับรถ งานนาในบ้านเราทั่วไปครับ แต่พละกำลังแรงบิดของเขาเยอะก็ถือว่าขับง่ายดีนะครับ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ control ใบมีดเนี่ยสั่งได้ดั่งใจมากครับ แล้วก็มีระบบเหมือนจอห์นเดียร์ก็คือกดใบมีดข้างหน้าไปสุดเนี่ยมันจะล็อกดังกึกเลยนะครับ แล้วก็จะปลดวาล์วน้ำมันของชุดใบมีดนะครับ ให้เราเก็บงานถอยเก็บงานได้ง่ายครับ เนี่ยครับก็เป็นข้อดีของเขานะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่สนใจอยากออกรถไถมหินทราทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็รถไถจอห์นเดียร์นะครับ แล้วก็รถตัดอ้อยแบบตัดลำวางกองของ FM World ก็ติดต่อคิมหันต์ได้ครับ เบอร์โทรก็ทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ